สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาคลิปนี้นำเชียร์กะสิไปเยี่ยมพ่อสำเนียงกับพ่อหลองเนาะ
ครับผม
ค่ะ ผู้เพิ่นมีพระคุณต่อนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์
ครับ
แต่โดนพุ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ถิ่มบ่ปากันค่ะแล้วมื้อนี้นำเชียร์กับ FC เพิ่นก็มี
ปัจจัยเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่นค่ะ ฝากไปเยี่ยมอีพอสองอีพอพ่อเอกส่องค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่รู้เด้ค่ะว่าน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์สิไปมื้อนี้
เนี่ย
ค่ะ
ว่าสิไปอยู่แล้วแต่ว่านี่แหละครับผมเคลียร์งานบุญน้ำชัยแล้วก็ไปกันในบาทนี้
ค่ะ ค่ะ เอาสิเป็นจังใด
ครับ
จังใดกับไปเบิ่งกันเนาะค่ะ คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางล่างเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ล่างที่
ชนกันว่าหันละ
สำนัก ที่
87ว่าหัน
เข้าทั้ง87เข้าทั้งวิ่งเด้อเฒ่า
ครับ
วิ่ง8วิ่ง7ค่ะ
แม่น
สรุปล่างให้ FC เบิ่งเลย23สำนักพุ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ23สำนักค่ะ ทิศทางเลขนี่มาคือกันหมดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
FC ที่เพิ่นไปทำงานบ่เห็นเพิ่นก็ถามถูกแล้วไม่ต้องถามหาคือนั่นลงแท้ก็สิอยู่ในคลิปนี้ร่วมให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านใกล้สิออกแล้ววันอาทิตย์เป็นบ่เฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะ วันอาทิตย์นี้ค่ะสิได้เฮกันค่ะท่านผู้ชมขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ คลิปนี้มัดรวมเลขล่าง อาจารย์ที่เคยเข้างวดว่าหัน
ครับ
87เนาะ
แม่น
ค่ะ ทั้งวิ่งพร้อมค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะเลขค่ะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้สิมีไปเยี่ยมพ่อสำเนียงกับพ่อหลองสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สรุปเลขล่างค่ะ บางอันก็มีบนล่างเนาะ
ครับ
ค่ะสำนักที่เพิ่นเข้า87ว่างหันค่ะ87แล้วก็มาวิ่ง7แล้วก็มาวิ่ง8ค่ะ เลขล่างว่างหันนี่อยู่กับน้ำเชี่ยนี่เยอะมาก
ครับ
เลขบนบ่มีค่ะท่านผู้ชม เลขบนไม่มีค่ะ87อยู่น้ำเชี่ยเยอะคักค่ะ งวดว่างหันนี้น้ำเชี่ยจะมาสรุปเลขล่าง23สำนักค่ะท่านผู้ชม23สำนักให้ FC ได้เบิ่งสรุปแล้วค่ะ สรุปค่ะFC ตามไม่ทันค่ะ FC ตามบ่ทันถามว่าถูกแล้วไม่ต้องถามหาคือน่านปล่อยแถเอ้าปล่อยแล้วดิเลขดับล่างคือน่านปล่อยแถค่ะ ไม่ออกนามคือน่านปล่อยแถ อารมณ์นี่เข้าใจเลยค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดงาน แล้วเพิ่นก็บ่ได้ตามเฮาทุกคลิป เพิ่นบ่มีเวลาค่ะ นำเชียร์จัดให้ค่ะ สรุปเน้นๆ ให้ FC เบิ่งแต่ละสำนักให้เลือกเอาเด้อค่ะ เป็นแฟนคลับของสำนักใดให้เอาสำนักนั้นเกาะติดเพิ่นไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องหลายแน่ เพราะว่านำเชียร์ทำงานกับเก้ามาเชียร์แต่ละที่นี่ก็คือต้องมีทุกมื้อให้ FC ได้เบิ่งได้ชมอะนะ
ครับ
ค่ะ คันมารวมกันแล้วมันก็หลายเนาะค่ะ เฮาก็มีแฟนคลับ มีอาจารย์อยู่ในดวงใจอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เลือกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม โชคดีค่ะ นำเชียร์ก็คือกันกับ FC สิเลือกเอาก็บ่รู้ว่าสิเอาสำนักใดค่ะ ก็สิเกาะติดผู้เพิ่นพาถืกก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ มาลุยเลยค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์สิฟ้าวไปเด้อค่ะ บ่อ่านแนวทางเด้อค่ะ บ่ค่อยอ่านปานใดค่ะ เพราะว่าจะสรุปงวดที่เพิ่นถืกกับงวดใหม่ให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม 23 สำนักค่ะ ถูกแล้วไม่ต้องถามหาค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นมีคำนี้ค่ะ 60 ค่ะ 87 ตรงๆ ค่ะ งวดนี้สิมาอยู่ 95 เด้อค่ะ ถ้า 95 นี่ เก้ามาเชียร์นี่ดับบ่อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ เอาปล่อยไปแล้วค่ะ มาค่ะ อันนี้เลขเพื่อนเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นกะให้งวดว่างหันให้วิ่ง 8 ค่ะท่านผู้ชม ให้วิ่ง 8 งวดนี้นำเชียร์กะนำมาลงเด้อค่ะ เลขหมู่เพิ่นค่ะ เอาไปแล้วค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสำนัก แม่ กทม. เด้อค่ะ แม่ กทม. เลขล่างค่ะ สถิติของแม่เด้อค่ะ 85 มาแล้ว แล้วก็มา 06 ค่ะ ตรงๆ เลยเด้อค่ะ งวดว่างหันพลาดเลขประกบเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าวิ่งแม่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เอาให้หยุดวิดีโอแล้วค่ะ ถ้าสนใจสำนักใดให้หยุดวิดีโอ นำเชียร์จะไปเร็วๆ มันหลายค่ะ เอาค่ะ นี่ค่ะ ถูกแล้วไม่ต้อง อ๋อ
ล่างไม่ออก
ล่างไม่ออกนาม ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ วิธีการเดินเลขของเพิ่นนี่เด้อค่ะ งวดว่าหันเพิ่น งวดก่อนพุ้นเพิ่นเข้าวิ่ง 6 ค่ะ ล่าสุดนี่ตรงๆ ค่ะ นี่
เสือตกถังพลังเงินดีครับผม
เข้าดี
เลขหวยซองบนล่าง
ค่ะ
เข้าดีเด้อครับผมนี่
แม่น นี่นำเชียร์นำมาลงก็คือสองงวดแล้ว ไปล่างหมดเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ไปล่าง โอ้ ไปบนพร้อมเด้อเฒ่านี่ นี่ค่ะ พ่อนนทบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อนนทบุรีกับปล่อยออกไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเลขล่างค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์สมชายแต่ตองหวดคุณเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ ดังคักแล้วค่ะเดี๋ยวนี้สิดังบ่บุค่ะ เพิ่นเข้าหลักหน่วยตัวเดียวค่ะ ต่อมาเข้าหลักสิบค่ะ เหมาะสำหรับการวิ่ง
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะงวดใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม
แอดวันชัยครับผมเด่นล่าง
ค่ะ
เดินดีงวดนี้4กับ7ครับผมเน้นที่4 เหมือนอาจารย์สมชายเลย
ค่ะ มีตัวประกบพร้อมที่เท่านี่
นี่ครับผมชุดล่าง
งวดว่าหันเข่า87ตรงๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
9คู่นี่
มักสำนักใดเลือกเอาเด้อค่ะเลือกเอาค่ะ นี่ค่ะ
สายด่วนเลขวิ่งครับผม
ค่ะ
ว่าหันกับ8 7นี่ ครับไปบนล่างได้ครับพี่น้องเนาะ
เกือบ
เกือบแล้ว ครับวันนี้เพิ่นก็นี่มาแล้วครับผม
งวดนี้เป็นไปล่าง
ครับ
อุบลล่างเลยเท่า
บนล่างคือเก่า
ค่ะ เหมาะอยู่ที่เท่าล่างอันนี้บนเห็นบ่
แม่น
นี่งวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
9กับ1
ค่ะ กลุ่ม VIP งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะท่านผู้ชม แม่สีนวล
ครับ
นี่ค่ะ
หวยซองเลขวิ่งกทมครับผม
ค่ะ
ว่าหันกับวิ่งบนล่าง8 8 7ครับผมตรงๆคือกัน
นี่
งวดนี้ก็ได้9ครับผม
ค่ะ
ครับ จะเห็นว่าเลขกัน ชนๆกันอยู่ได้ครับพี่น้องเบิ่งดีๆ
แม่นคือ 87 เลยเถาหัน
ครับ แต้มล่างแอดรัชนกเนาะ
ค่ะ
4ครับผมแล้วเพิ่นก็มี ชุดติดแต้มน้ำเชียร์ก็มาเชียร์เฮ็ดให้
ค่ะ เด็กอะวนๆอยู่หม่องเก่าเด้ค่ะท่านผู้ชม
ผมพี่พรครับผมหน่วยล่างว่าหันเข่า7งวดนี้ก็มา ก็ตั้งแต่เกือบต้องงวดไปแล้วครับผม
ค่ะ
4 6 8ครับพี่น้องเป็นเลขคู่
แม่นเด้เฒ่า
แม่น ปูลมดีนี่ก็คือกันครับผม
อืม
เอาเก่ากับ1ครับพี่น้อง
อืม
ปู่ชัยวานครับผม
โอ้ยเสียดายงวดว่าหัน
แม่น ปู่ก็ให้บ่หลายคู่ครับพี่น้อง จัดเน้นๆเลย อาจารย์ประสิทธิ์คือกันครับผม
ว่าหันขึ้นบนเถ่า
ครับ วันนี้ล่าง6
เพิ่นมั่นใจวิ่งบนเก่าว่าหันนี่ เข่าอีหลี
พ่อชลบุรี
ค่ะ
7887เดือน งวดนี้ก็4กับ5ครับผมตัวเด่น
พรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชม โค้ง
โค้งสุดท้ายเนาะ
เพิ่นมักสิเข้าโค้งที่เถ่า
แม่นก็ติดไว้ครับผม
ค่ะ
มันจะมี ตัวพิเศษยังมาให้
<laughs>
เลข FC ที่โทรบอกครับผม
นี่แล้วเนาะเถ่าโอ้ย
แม่น งวดนี้มาแล้ว9598
นี่ค่ะ เสียดายอีหลีอันนี้
อาจารย์เก่งคอย
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็
เน้น8เนาะลาง
แม่น อาจารย์ก็บ่ถิ่ม1771เนาะ
บัวสองหวดติดแล้วก็ปูเสวานอีก
ครับ เอาทีมเลขดับ
ค่ะ
ตัด ให้เหลือเลขเกิดครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเนาะ
แม่น
ค่ะ
ได้7ตัวครับผมดับ 3ดับ3ตัว
ค่ะ นี่ก็ FC เพิ่นแนะนำให้เฮ็ดแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นงวดแรกก็เลยผ่านค่ะ
ครับ
คือเฮาดับแค่นี้ค่ะเพราะว่าเฮาลงมาหลายปีแล้ว แต่ว่านี่สองสำนักนี่เฮาลงมาเป็น หลายปีแล้วแต่ว่าปู่เพิ่นหัวก็มาหาเฮาปีนี้ค่ะ
แม่นครับ แล้วก็มี ตัดดับอีกเพิ่มมาอีกเป็น
ค่ะ
หาสำนักครับผมกับก็เลยเหลือเลขหาตัว นี่แหละครับลองเบิ่ง
นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้ก็เลยเอา ปู่ศรีสะเกษบ่เฒ่า
ผู้ศรีสะเกษครับผม
บัดนี้ก็แอด
แอดเชิญหลง
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ บัดนี้ก็เลยกลายเป็นตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ก็เลยไปกลายเป็นตัวนี้
เหลือ5ตัวมาครบล่าง
ค่ะ นี่เอาออกค่ะ
กับเพิ่นมาใหม่นี่เนาะที่เพิ่นเดินดีขึ้นกัน แอดนิติครับผม ชนกันโดยบังเอิญได้ครับผมนี่
อาเฒ่ามันคือบังเอิญคักแท้ซั่นเด้
แม่น อันนี้คือพี่น้อง FC ก็จะเห็นผลงานนี่แล้วเลขดับนี่ แล้วมา ชนกับแอดนิติโดยบังเอิญ
แม่น อันนี้ FC ก็สิเห็นผลงานแอดเสินหลงเพราะว่าอูน้ำชัยลงค่ะอันนี้รู้กันอยู่แล้วว่าปู่ศรีสะเกษค่ะ
ครับ แม่น
บัดนี้
เข้ามาเชียร์
ที่เหลืออยู่นี่7โตก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นปู่อารมณ์ดีเก่ามาเชียร์อาจารย์ผู้
ครับ
ค่ะ บัดนี้ก็เลยมาตัด นี่ก็เหลือตัวนี้เผอิญว่าของแอดนิตินี่เพิ่นเข้ามา2-3งวดติดแล้ว4ตัวมาครบล่างค่ะ
ครับ
จังไดมาส้นกันแหมค่ะ เพิ่มของเฮาเพิ่มแค่8เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ดับหมดเลยที่เท่านี่
ดับก็เอาครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวว่ามีตัวเล่น
<laughs> ค่ะ เด็กดับหลายหลายค่ะท่านผู้ชม
12 คู่ล่างตัดดับครับ
นี่ค่ะ
นี่
หมู่บ้านน้ำเชียกับเก่ามาเชียลืมอ่านให้ฟัง
ครับ เดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งได้ครับผม 12 คู่ล่างตัดดับ
ค่ะ
มี 1 2 2 3 5 6 2 0 2 4 4 6 2 5 3 6 2 6 2 7 2 8 2 9ครับผม
ค่ะ นี่คือชนกัน3คู่เนาะ
แม่น
ค่ะ เฮ็ดตามหน้าที่เด้อค่ะ เป็นแนวทางค่ะ
นี่ครับผลงานของพอชลบุรีเลขดับ 10 งวดผ่านหมดครับผมตั้งแต่ปีใหม่มา
ค่ะ เท่า69พอชลบุรีดับเดี๋ยวนี้ FC นี่ จักสิไปซ้ายหรือไปขวากับน้ำเชียตอนนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
งวดว่าหันน้ำเชียกะพ่อต้องดับบ่อยู่เพิ่นก็ชนะค่ะ นี่ล่ะค่ะ สรุปให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ
เอาปิดท้ายรายการค่ะ
เอา
นี่
เหมือนเดิมครับผม งวดว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างครับผม
ค่ะ ปิดท้ายรายการค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาครับผม มาหอด เฮียนพอสำเนียงแล้วครับพี่น้องครับผมมาแล้ว เอา เข้าไปหาพอปะ
ไปหาพอค่ะ บ่บอกเพิ่น
ครับ
ล็อกเลยดิเนี่ย
เสื้อไผ่เพิ่น
ใช่ล่ะใช่
ครับ
โอ้ย
เป็นไง จังไดคือนอน
พี่พ่อ
มือยังมือนี่
ผู้ใดเนี่ย
ก็มือ จำได้ว่า
ผู้ใดเนี่ยมาหา
ผู้ใด
ไผ
จำได้ว่าผู้ใด
ลุกขึ้นแม่
จำเสียงได้บ่
ลุกขึ้น
โอ้ย
ผู้ใดเนี่ย
เรียกผมเอาเขายุ่งขึ้น แล้วลุกขึ้นเองบ่ได้
โอ้เอาเจ้าขึ้นกันน่ะ
ครับกันเอาลุกขึ้นนั่งก็ไปได้อยู่
โอ้
ตั้งเทื่อก็ไปได้ ผมเองกับเขาเลยครับ
อืม
บ่แม่นมันเหม็นปลาแดกบ่แม่นว่าเหม็นมันแสบอยู่แต่ว่ามันกินเป็นหยาดๆ
ครับ แม่นอยู่ครับ
ผู้ใด
มันแข็งแรงที่เท่าเนี่ย
ตกลงผู้ใดนี่
ตกลงผู้ใดบอกก่อน คันบ่บอก
ชื่อว่างได
คันบ่บอกบ่ให้เสียงไว้
ชื่อว่างได
ยังไม่
ผู้ใด
อ๋อบอกก็บอกไป
เจ้าอย่าเว้าเด้อ
ครับ
เอาถ้วยมาเด้อ
ผู้ใด
โทรศัพท์ผมก็บ่มีคือเก่าไว้ดิ
หึ
เด้
จำได้เลย
จำได้แล้วจำได้แล้ว
จำได้แล้ว
จำได้เลย จำได้เป็นบางคนดิ
จำได้แล้ว
เตี้ย
น้ำเชี่ย
ตู้อ้วนเนี่ยจำตู้อ้วนไม่ใช่ไว้
เอาบานี่ FC ฝากมาให้กับน้ำเชี่ยอันนี้เอาไข่ไว้ทอดกินเด้อน้ำเชี่ยซื้อมาให้กับนมกับขนม
อืม
แต่ว่าเพิ่นแข็งแรงดินี่
ครับ
แต่ว่าเฝ้าอัดกันเสียงเพลงมาแล้วพ่อ
แต่ว่า ย่างได้บ่นี่
เอาเปิดเบิ่งกันน่ะเปิดเบิ่งกันน่ะเปิดเบิ่งกันน่ะ FC เพิ่นฝากมาพุ่นน่ะ
ย่างเลยครับบางเที ผมก็ได้ไปยุ่งไป
โอ้
ปาดใบสีแดงแน่
ใบแดงๆเลย
ใบแดงกับใบหยัง
ใบแดงกับใบเทาบ่
ใบเท่าใบม่วงพุ่นน่ะ
ใบแดง นี่
มันมีทุกใบเลย
ปา ด
ที่ได้ขนาดเลย
ผมได้จับเก็บไว้คือเก่าน่ะ
ผมอยากได้ขนาด
อืม
บ่เอาไว้ในนี้เอาไว้ในนี้อย่าเอาออกมา
บ่แต่ ลอตเตอรี่ก็เฮ็ดเสีย
นั่น
จำบ่ได้จำว่าเสียงไว้ไสบ่
นี่ FC เพิ่นฝากมาให้กับน้ำเชี่ยก็ซื้อน้ำเชี่ยก็เลยซื้อของซื้อไข่มา
ครับ แม่น
อันซื้อนมมาให้นี่เงินเอาไว้
ก็
อย่าไปซื้อเลขด้า
พักไฟก็ได้
ใส่ส่งบ่นี่ใส่ส่งบ่ ห่วย
บ่
ใจเอ๋ตัวนี้
บ่ได้ใส่นี่น่ะ
ใจมัน
ว่าจ้า
ส่ง
บ่ได้โต
มีสวงจักตัว
มันสิจ้าเอ๋อย่าไปเปิด
อืม
มา
บ่ผมการเปลี่ยนให้ผู้เดียวเหี่ยวผู้เดียวเหี่ยวเด้
โอ้
เอ้ยใส่ไปโต
นี่ เปลี่ยน
อืม
ให้ แล้วก็เปลี่ยน
แพมเพิร์ส
เขา เที่ยวไปเที่ยวมา
พอสิมีอธิบัติ
อืม
เอาสิมีอธิบัติ
กลับแล้ว
บ้า
ครับ
จับมือบ่เนี่ยละเด้อบัดนี้สิมันคำสิไปหาพ่อหลองต่อ
อืม หาพ่อหลองต่อ
ไปบ๊ายบายเด้อบัดนี้บ๊ายบายก่อนเอามือบ๊ายบายด้วย
อืม
แข็งแรงบ่
แข็งแรง
เอาขึ้นสูงๆกันนะพ่อ เออ
โอเคโอเค
ไปกันเด้อพ่อบัดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี10รอบแล้ว